ศูนย์รังสีร่วมรักษาโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ มีการดำเนินการเปิดให้บริการในวันนี้ ต้องเรียนว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราได้นวัตกรรมการดูแลผู้ป่วยทั้งกลุ่มโรคหัวใจ กลุ่มโรคสมอง และกลุ่มโรคหลอดเลือดต่างๆ หมุดหมายหรือวัตถุประสงค์หลักของเราก็คือว่าจะทำอย่างไร ให้ผู้ป่วยได้รับการเข้าถึงการรักษาที่รวดเร็ว เราเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการเข้าถึงการรักษาที่รวดเร็ว และให้การดูแลอย่างทันท่วงที จะทำให้ผลการรักษาออกมาได้เป็นอย่างดี ตามนโยบายทางภาครัฐนะครับ เราทราบเป็นอย่างดีว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมถึง Medical Tourism ก็มีส่วนสำคัญในการที่จะสร้างความมั่นใจให้กับชาวต่างชาติ รวมถึงการยกระดับ Medical Hub ในภาคใต้ เราเองในฐานะเป็นภาคเอกชนก็พร้อมที่จะส่งเสริมศักยภาพ โดยเฉพาะการดูแลกลุ่มโรคยาก ซึ่งจะสร้างความมั่นใจให้กับชาวต่างชาติที่จะเข้ามาโดยเฉพาะทางด้านมาเลเซียทางด้านภาคใต้ อีกทั้งเราพบว่า สังคมผู้สูงอายุนะครับ เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ การดูแลในกลุ่มโรคยาก ก็จะทำให้ พันธมิตรเราทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันดูแลประชาชนคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีครับ จึงเป็นหมุดหมายของการ สร้างวัตถุประสงค์ของการสร้างศูนย์ Intervention Center ในวันนี้ครับ กระบวนการของการดูแลกลุ่มโรคยากนะครับ ต้องได้รับการดูแลจากแพทย์สหสาขา ทางโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ได้มีการเตรียมบุคลากรทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทางด้านโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองนะครับ รวมถึงโรคทางด้าน รังสีวินิจฉัย รังสีร่วมรักษา แล้วก็แพทย์สหสาขาต่างๆ รวมถึงต้องเรียนว่าได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากพันธมิตรเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ในการที่จะสร้างเครือข่ายการดูแลโรคร่วมต่างๆ ให้เกิดกระบวนการผลลัพธ์การรักษาได้เป็นอย่างดีครับ
รู้สึกมีความเชื่อมั่นนะครับต่อระบบ การรักษาพยาบาลนะเพราะว่าเรื่องหลอดเลือดเนี่ยไม่ว่าหัวใจหรือสมองนะครับเป็นเรื่องที่ ส่งผลฉับพลันทันทีนะ แล้วก็ ผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็ไม่อาจจะไม่รู้ตัวล่วงหน้านะเพราะไม่เคย เข้าไปคัดกรองหรือรักษาตัวมานะเพราะนั้นเวลา กับการ สภาพของผู้ป่วยนะครับถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีเนี่ยจะส่งผล ถึงชีวิต นะครับหรือพิการนะเพราะนั้นศูนย์ ของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่เนี่ยซึ่งมีเครื่องมือที่ทันสมัย นะครับแล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์ ที่พร้อมสำหรับดูแลนะครับรักษานะไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจนะหรือในเรื่องของเส้นเลือดสมองเนี่ย ก็คิดว่า เครื่องไม้เครื่องมือมีความทันสมัย แล้วก็น่าจะช่วยนะครับผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญก็คือสามารถใช้สิทธิ์นะครับ บัตรทองเนี่ยนะ30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยนะใช้บริการได้นะเพราะนั้นพี่น้องประชาชนที่อาจจะไม่มีกำลัง นะครับในเรื่องฐานะทางการเงินเนี่ยก็จะมีความมั่นใจนะครับในเรื่องของการเข้าถึงนะการรับการรักษานะครับเพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายใหม่ในฐานะที่อำเภอหาดใหญ่เป็นฮับ ในเรื่องของสุขภาพ ที่สำคัญก็คือความร่วมมือของสถานพยาบาลไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือเอกชนนะครับที่มีความพร้อมในการที่จะรองรับผู้ป่วยนะอาจจะอยู่ใกล้ที่สุดนะแล้วก็ส่งต่อนะครับมาหลังโรงพยาบาลที่มีความพร้อมทางเครื่องมือต่อไปนะตรงนี้ก็จะช่วยสร้างความมั่นใจนะสำหรับนักท่องเที่ยว หรือพี่น้องประชาชนวันนี้ ซึ่งอยู่ในหาดใหญ่เนี่ย เฉพาะในหลักฐานทะเบียนราษฎร์เนี่ย400,000 กว่าคน ยังไม่นับประชากรแฝงนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีและต้องขอบคุณโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะที่ขับเคลื่อนเรื่องของความก้าวหน้านะครับทางการแพทย์วันนี้ให้กับประชาชนครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอซาวเลยครับ
Five, 5, 4, 3, 2, 1. ขอเสียงปรบมือค่ะ
เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ศูนย์หัวใจแห่งใหม่ของโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่จริงๆครับ
ค่ะโดยทุกท่านจะได้เรียนรู้ถึงตัวอย่างนะคะ รวมถึงได้เรียนรู้ถึงศักยภาพการทำงานของแพทย์เพิ่มเติมอีกนะคะ และณวันนี้ต้องขอบคุณทั้งโรงพยาบาลนะคะ เอกชนทุกแห่งเลยนะคะ รวมถึงโรงพยาบาลหาดใหญ่ด้วยนะคะ
อันนี้เป็น ห้องที่เป็นห้อง intervention ครับห้องใหม่ครับเป็นเครื่องรุ่นที่มีอัปเดตล่าสุดนะครับใน ภาคใต้ตอนล่างณตอนนี้ครับปีนี้นะก็คือเครื่องนี้เป็นเครื่องฉีดสีไม่ว่าจะเป็นโรค stroke ในกรณีที่มีลิ่มเลือดอยู่ในหลอดเลือดเราก็จะฉีดสีเข้าทางโคนขาหนีบพร้อมกับเอ็กซเรย์หรือในกรณีที่โป่งพองเราก็ใช้บอลลูนหรือตัวคอยหรือตัวคลิปรักษาโรคนั้นๆนะครับพวกนี้ก็จะลดอัตราการตายได้ถ้ามาเร็วภายในขึ้นฉีดทีเดียวจะได้2ภาพเราจะสร้างภาพเป็น 3D ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา
สมองเลย
คือเครื่องเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดเลยครับท่านก็คือใช้ตั้งแต่หัวจรดเท้าก็คือเป็นสมองแล้วก็หัวใจแล้วก็อวัยวะส่วนอื่นเพราะว่าในแนวเทคโนโลยีที่จะเข้ามาแทนที่ในปัจจุบันนี้เพราะว่าระยะเวลาในการรอพยาบาลมันน้อย
หนึ่งเองไม่เหรอไม่แล้วแต่ก่อน เออมีเคสอยู่ครับ
เรียนอาจารย์ครับ อาจารย์เป็นห้องที่เปิดใหม่ครับก็เดิมทีแล้วศูนย์ intervention เนี่ยเป็น cath lab เดิมครับอาจารย์เป็นเครื่อง single plane นะครับที่ทำพวก coronary แล้วก็ body ทุกส่วนของร่างกายครับแล้วก็อันนี้ครับได้ลงเครื่องใหม่ครับเป็นเครื่อง neuro intervention แล้วก็ body intervention แล้วก็ peripheral intervention ครับอาจารย์ก็เป็นเปิดใช้นะครับมีคนไข้แล้วนะครับอาจารย์ก็
เอาเหรออันไหน อ๋อ
อันนี้เป็นเคสที่ทำล่าสุดครับ
เอาเหรอ
เป็น neuro เคสของอาจารย์แค่ angiogram อย่างเดียวครับอาจารย์ไม่ได้ทำอะไรครับอาจารย์ปกติก็คือถ้ามีหัตถการพวก aneurysm หรือว่าเป็นพวกเส้นเลือดโป่งอะไรเงี้ยก็สามารถ
เมื่อวานมีเคส spinal อยู่แล้วพอดีพี่ แต่พอดีว่า refer ไป ที่ ทำ ทำ มี
อาจารย์ครับเดี๋ยวขอแนะนำนิดนึงครับก็คือว่าเดิมทีครับเครื่องเนี้ยคือเป็นเครื่องติดของ Philips ครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่รับในเรื่องของการสร้างภาพ 3D ครับอาจารย์ก็คือถ่ายครั้งเดียวก็คือมี single plane แล้วก็ biplane ถ่ายครั้งเดียวแล้วก็จะได้รูปสองรูปก็เพื่อให้คนไข้เนี่ยปลอดภัยแล้วก็ใช้สีน้อยใช้รังสีน้อยแล้วก็จะใช้แอปสร้างภาพสามมิติเพื่อดูแต่ละวิวครับอาจารย์ก็จะเห็นได้ชัดขึ้นแล้วก็คมขึ้นแล้วก็มีตัวแอปที่สามารถ ดูว่าตรงไหนเป็นรอยตีบแล้วก็จะมีพวกตัวอัลตราซาวด์ heart แล้วก็ตับไตไส้พุงที่เป็นเส้นเลือด vascular สามารถทำหัตถการได้ทั้งหมดครับอาจารย์แล้วก็ในเรื่องของหลอดเลือดส่วนปลาย peripheral vascular ก็สามารถรองรับตรงนี้ได้ทั้งหมดครับอาจารย์
ของ structural heart ของอะไรครับ ถ้าเกิดเป็น biplane เนี่ยนอกจากจะเป็นทำ vein และ peripheral ในส่วนของหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำแขนขาเป็นลิ้นหัวใจ ทางสายสวน ก็อย่างเช่นพวกที่ปัจจุบันนี้ที่ เป็น well-known กันมากก็คือพวก TAVI เห็นว่า ตอนนี้เป็น next frontier กำลัง attend อยู่ครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงหลักสูตร
เพจ
มาที่นี่แล้วหมายถึงว่าเคส PCI ค่ะมาที่นี่รู้สึกเลยอาจารย์เขียน complete ว่าทำอะไรผลเป็นยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ
มองเห็นภาพเหมือนเราได้ติดตาม
ก็ SK แล้วเส้นไม่เปิดแล้วก็ส่งมาทำ
อ่า
rescue อะค่ะเราก็จะมีทีมที่ติดตามคนเปด้วยค่ะก็คือ คุยกับคนไข้ผ่าน
คนไข้ ผ่าน tele ได้เลย
ผ่านกล้องใช่ค่ะก็จะเป็นทีมทั้งทีมโภชนา
พฤติกรรมลดความเสี่ยง
อ่า
เขาจะจับสูบบุหรี่เงี้ยก็จะ
อ่า
ไอ้นี่ต้องแบบนะอะไรเขา
ค่ะ ทีนี้มันจะมีเหมือนกับว่าถ้าสมมติใช้สิทธิ์
ค่ะ
มาเขาต้องเราต้องให้เขาไป follow up ที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์
ตามสิทธิ์ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขามาเนี่ยเขาเป็น super แล้วเขาเป็นบุคคลทั่วไป
ตามสิทธิ์เนาะ อ่า
บุคคลทั่วไป
เขาต้องมา
ใช่ค่ะ
ก็คือใช้
จ่ายใช่
สวย